สวัสดีจ้า เข้ากะบ่ายพี่น้อง ยายวีออกรถมาคือได้ยินเสียงโซ่ซวงซวงซะ เออ มีคนใส่โซ่ไว้นี่นาเนี่ย ยายวีว่าอยู่คือบ่ได้ใส่โซ่เอง มีผู้ใส่ไว้สงสัยเพิ่นใส่ไว้กะก่อนยายวีเนาะ ก็ดีคือกันมื้อนี้ถนนมื่นเด้พี่น้อง ถนนมันลื่นวันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย รถก็สิพัง ใส่โซ่ ดีคือกัน เพราะว่ามื้อนี้ลื่นถนน พอขี่เข้าทุนั่นนะ เข้าอุโมงค์นะ เสียงล้อมันปะทะกับยาง ซ่วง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  โอ้ ใส่สองเส้นเลยตัวนี้พี่น้อง <laughs> ว่าอยู่ใส่แนบคู่ ต้องเป็นโซเฟอร์ใหม่แน่ๆ ขี่แนบคู่นี่พี่น้อง โซเฟอร์เก่าเพิ่นบ่ใส่ดอกคือยายวิ ยายวิก็บ่ใส่ถ้านั้นอากาศ บรรยากาศตอนนี้นะตอนนี้พี่น้อง บ่ายสองโมงหนึ่งนาที ยายวีสิออก บ่ายสองโมงสิบห้าพี่น้อง เต้ สบายดีหรือเปล่า คบกับเขาแล้วเป็นไงบ้าง พูดละ ยายวีสิไปพูดละ ห้องเข้าห้องน้ำพี่น้อง งามบ่ แต่ว่าอากาศบ่ค่อยหนาวนะมื้อนี้ บ่เย็นมือ เป็นหยังยายวีจังว่าบ่หนาวว่าติมันบ่เย็นมือ ถ้ามันเย็น ถ้าหนาวนี่สิเย็นมือจับเลยจ้ะ บ่มีผู้โดยสารจักคนบ่ทันมา อยากมาเล่นบ่หิมะนี่เห็นบ่ ใหม่ๆเลยพี่น้องลงใหม่ๆ ขาวสะอาดเลยเห็นบ่ <laughs> ตาฮักเนาะพี่น้องเนาะ ต้นคริสต์มาสก็ได้ เหมือนในนิยายเลยจ้ะพี่น้อง ในหนังการ์ตูนนะ ตอนสมัยยายวิ เอ อิหยังเกาะ บ่ทันได้มาเมืองนอก เห็นแต่หนังเนาะพี่น้องเนาะ เห็นในหนัง จะเข้าประจำตำแหน่งแล้วจ้ะ